วนิดา วนิดา Channel อยู่เหมือนเดิมค่ะ ทุ่งนา กองฟาง วันนี้จะมาพิจารณาเรื่อง ทำไมฟางมันชอบอหน้ารถนะคะ ทำไมรถคันอื่นมันจวดจ้าดในย่านนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยเป็นไอเนี่ยเขาบอกว่าเราไอ มาขานบอกว่าเราไอโอกาสมันไอนี่มันเบี้ยวเนาะ
อืม
รางมันเบี้ยว
เดี๋ยวนะมันสูง
ไม่ไอที่ว่าหนวดกุ้งมันสีกันกับไอนี่นะ สีกันกับกาด โอ้หนวดกุ้งหายไปเยอะเลย <laughs> มาพิจารณาเอาออกไปกินไปเถอะพี่จุ๋ม นี่แหละอ่ะเข้าไปดูสิคะ
อืม
ไอ้ตัวข้างหน้ามันได้แต่ข้างหลังล่ะ
ข้างหน้าได้อยู่นะ
หน้ามันนิ้วหนึ่งนั่นน่ะ ไอ้ข้างหลังเราล่ะ
ข้างหลังต้องโตถ้าจะให้มันลงตาม
แต่ถ้าเราเอามือนั้นมาทำไม่ได้ใช่ไหม
อย่าพื้นนั่นน่ะ
เนี่ยมือเนี่ยของเราอ่ะมันห่างเกิน
มันสูงไป จะมาเอาแต่โมกตอนกับมันโมแต่ใจกันน
อืม
จริงฟางมันก็มาเป็นก้อนไม่ได้เรียงมาเหมือนรถเกี่ยวนะ มันก็โจรตั้งแต่ตอนเวทเจอดอลหรอ
ไหนพ่อจะเอานิ้ววัดดูสิ
นี่
ถือว่าห่างไหมนี่ ไหนว่าเอาไม้หักก่อน อันนี้ขนาดนิ้วหนึ่ง อันนั้นเกือบ3 นิ้วเนาะ แล้วตาจงเขาบอกว่าไง อันนี้มันของเรามันมี2 รูตัวนี่ไหม
ไหน
นี่
สองรู
อันมีแค่2 รู ถ้าเอาลงมันก็เกือบติดพื้นเลยเนาะ
เกือบติดพื้นนะตอนนี้
ตอนนั้นมันจะติดแล้วดินั่น เนี่ยมันต้องได้ประมาณนี้นะพ่อเนาะ บอกอันเนี้ย แล้วเขาทำยังไงให้มันลงวะ ได้บ่ อันเนี้ยสูงไปนะพอเนาะ
มันลงไม่ได้หรอก
แล้วพี่จงแกว่าไง
มันตรงเหรอ
อันนี้มันมีรูเดียวเนาะ
เออ
ไหนคุยกับแกดูว่า โอเคค่ะถ้า เพื่อนๆสมาชิกท่านใดเห็นแล้วถ้ามีข้อชี้แนะอะไรก็ ช่วยชี้แนะด้วยนะคะ